สิ่งที่ผู้ปฏิบัติสามารถสัมผัสได้ ก็คือสัมผัสเห็น รับรู้การเกิดการดำรงอยู่แล้วก็การหมดสิ้นไป ในแต่ละ ช่วงแต่ละขณะในขณะที่ปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะส่วนใดที่มีการเคลื่อนไหวเช่นอาการยก การย่างการเหยียบ หรือว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกล้วนแล้วแต่มีการเกิดดำรงอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับ อันนี้เป็นพื้นฐานที่เราทุกคน ต้องพยายามสังเกต ในสิ่งที่จะตามมา พอเลยจากขั้นตอนนี้แล้วเนี่ย การที่เราเห็นบ่อยๆเห็นความเกิดดับเกิดดับเกิดดับบ่อยๆเห็นการดับไปสิ้นไป จนจิต คุ้นเคยกับการดับไป สิ้นไปดับไปสิ้นไป จะมีพัฒนาการของจิต อย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่า นิพพิทา ก็จะมีความรู้สึก เบื่อหน่ายต่อสภาพที่เป็นอยู่ มีความเบื่อหน่ายใน การที่เราต้องวนเวียนอยู่ในเรื่องของความทุกข์ เพราะสิ่งที่เราสังเกต รับรู้ จากการปฏิบัติเนี่ยเราจะเห็นความเข้าใจในเรื่องของความทุกข์ ว่ามันครอบครอบงำครอบคลุมชีวิตของเราอยู่ แล้วเราสลัดออกไม่ได้ แล้วเราแก้ไขไม่ได้ แล้วเราก็ห้าม หรือชะลอก็ไม่ได้ มันวนเวียน หลายรูปหลายแบบ เข้ามาในชีวิตของเรา เป็นความทุกข์ทางกายบ้างเป็นความทุกข์ทางใจบ้าง เป็นความวิตกกังวลบ้าง เป็นความไม่พอใจในสิ่งที่ได้รับบ้างไม่พอใจในสิ่งที่ เกิดขึ้นหรือว่าถูกกระทำจากบุคคลอื่น เกิดการสะเทือน สะเทือนใจกับตนเอง เมื่อเข้าใจแล้วเห็น ก็เกิดความรู้สึกอยากหลีกหนี จากสภาพ ธรรมทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นแบบนั้น ที่เป็นความทุกข์ที่ครอบงำ สิ่งนี้เราเรียกว่านิพพิทา ความอยากจะออกจาก ความทุกข์ ซึ่งความทุกข์เราอาจจะ ยกออกมาว่าความทุกข์ในกองสังขารก็ได้ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้ก็เป็นคำพระที่อาจจะ ลำบากต่อการเข้าใจนิดหนึ่ง แต่ถ้าเราพูดง่ายๆก็คือว่า เราอยากจะสลัด เกิดความอยากจะสลัด พบเกิดความเบื่อหน่าย ต้องการพ้นจากสิ่งต่างๆที่ประสบพบอยู่ตลอด จะเป็นสิ่งที่เราหลีกหนีไม่ได้ซะด้วย จะทำยังไงให้เราสามารถพ้นจากสภาวะนี้ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เพิ่มเติมมานะจากที่เราอธิบายไป ว่า พยายามให้เห็นการเกิดดับเกิดดับ แล้วก็จะมีผล ในทางที่ดีต่อเรา